สวัสดีครับ OpenCango นะครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ MRT นะครับ ส่วนต่อขยายนะครับ สถานีบางหว้านะครับ เราจะเดินทางไปที่สถานีบางไผ่กันนะครับ นี่คือสถานีบางหว้านะครับ ก็จะมีบอกว่าไปเพชรเกษม 36 แล้วก็มีเพชรเกษม 25 ด้วยครับ ตรงไปตรงนี้คือมันเป็นส่วนของมอนะครับ ของร้านค้าขายของนะครับ เราจะพามาเดินมาดูก่อนนะครับ ถ้ามองกลับลงไปอีกด้านหลังนี่คือเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS บางหว้านะครับ เมื่อกี้ลงมาจากฝั่งนู้นครับแล้วก็เดินตรงเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเห็นทางเชื่อมต่อเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นถนนเพชรเกษมนั่นเองนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับเดินตรงมาครับ ส่วนของตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านค้าขายของนะครับ แล้วก็มีจุดทางเชื่อมนะครับ มีจุดทางเชื่อมด้วยเนาะ ครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ นี่ครับสถานีบางหว้าฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นนะครับไปฝั่ง นู้นนะครับ แล้วก็ ทางออกฝั่งนู้นไปเพชรเกษมนะครับไปเพชรเกษมนะโอเค นี่ก็จะมีจุดบริการข้อมูลต่างๆนะครับ มี ทางออกเพชรเกษม 36 นะครับ มหาลัยสยาม แล้วก็วัด ประดู่บางจากนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีจุดบริการบอกหมดเลยว่าออกประตูไหนนะครับผมตามนี้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็มีจุดบริการนะครับ บอกเส้นทางนะครับของสถานีบางหว้านะครับ สถานีบางหว้าของ MRT นะครับ ไม่ใช่ BTS นะครับ มันเป็นจุดทับซ้อนกันคือจุดเชื่อมต่อกันครับ ที่มองไปเห็นรถไฟฟ้าไหมครับ ที่อยู่ตรงนั้นคือรถไฟฟ้า BTS จอดที่สถานีบางหว้านะครับ แล้วก็สถานี MRT เนี่ย MRT จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับพาขึ้นไปดู จุดตรงนี้นะครับ จุดที่ว่าเป็นจุดมอเนี่ยคือตอนนี้ไม่มีร้านค้าเปิดทำการขายอะไรนะครับ ก็ถ้าเดินตรงขึ้นไปก็จะสามารถขึ้นไปบนสถานีได้เลย เพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้านะครับผม ครับเราจะเห็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นถนนเพชรเกษมนะครับถนนเพชรเกษมเนาะ โอเคถ้ามาจากฝั่งนู้นคือลงมาจาก BTS นะครับ ลงมาจาก BTS บางหว้านะครับ ลงมาที่ถนนเพชรเกษมนะครับ โอเค ผู้คนเยอะมากมายเลยนะครับผม เราไปพร้อมกันเลย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งทางออกประตู1นะครับถนนเพชรเกษม36นะครับ สถานีจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้อง ข้ามส่วนของ สถานีรถไฟฟ้า BTS บางหว้านะครับในถนนเพชรเกษมรถติดนะครับผมรถติด งั้นเราขึ้นไปกันเลยนะครับผม บันไดเลื่อนสูงมากเลยนะครับเพราะว่าสถานีเราอยู่สูงมากนะครับ มองลงมาด้านล่างนะครับผม ก็เห็นในส่วนของสถานีชั้นที่2ก็คือเป็นส่วนของมอของร้านค้าขายของนะครับ จะมองเห็นวิวนะครับเป็นวิวโอเค เราก็จะเข้าไปตรงไหนดี ที่เข้าได้ไหมครับ
ผู้โดยสารไปไหนคะ
อ๋อจะไปบางไผ่ครับ
ทางไผ่สถานีนะคะ
อันนี้ โอเค ขอบคุณครับ
โดยสารเข้ามาด้านนี้นะคะ
ขอบคุณครับ โอเคนะครับอันนี้ลองดู สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
กระเป๋าขอบคุณครับ ไป ฝั่งนี้จะไปเตาปูนนะครับ สถานีบางไผ่ไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับจะมีบอกสถานีบางไผ่สถานีท่าพระอิสรภาพนะครับ สนามชัยสามยอดวัดมังกรก็หัวลำโพงนะครับ ฝั่งโน้นก็คือฝั่งที่มานะครับ ชมบรรยากาศ จะบอกว่าคุณอยู่ที่ใดของสถานีนะครับชั้นของสถานีนะครับเขาบอกว่าชั้นชานชาลานะครับคือ ชั้นที่1นะครับชานชาลาที่1ที่2คือไปหลัก2ไปที่1คือชานชาลาที่1คือไปหลัก2ชานชาลาที่2คือไปท่าพระนะครับผม แล้วก็ ชั้นระดับถนนนะครับชั้น ทางออกหมายเลข1คือเพชรเกษม36หมายเลข2คือเพชรเกษม25 3คือสถานีรถไฟฟ้า BTS บางหว้านะครับและ4ก็เช่นกันครับ อันนี้คือ MRT นะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับสถานีบางหว้านะครับบางหว้านะครับ อนาคตจะเปิดถึงสถานีหลัก2นะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ที่บางหว้าอยู่เลยนะครับบางหว้าบางไผ่แล้วก็ท่าพระนะครับ นี้เดี๋ยวอันนี้เราไปลงที่บางไผ่แล้วก็จะต่อไปที่ท่าพระนะครับท่าพระ โอเค เดี๋ยวรอรถไฟ เห็นด้านล่างอ๋อด้านล่างมองเห็นเนี่ยครับ มีบรรยากาศนะบรรยากาศ มีที่กั้นหมดเลยนะครับมีที่กั้นหมดเลยเนาะ ลักษณะของสถานีนะครับก็ หลังคาชิดกันนะครับเนาะจะเห็นเป็นฝ้าที่เป็นกระจกใสนะครับกระจกใส อีกด้านหนึ่งก็มีที่กั้นแบบชัดเจนมากเลยนะครับ เห็นมีป้ายบอกนะครับสถานีนะครับสถานีบางไผ่ท่าพระอิสรภาพสนามชัยสามยอดวัดมังกรหัวลำโพงนะครับไปฝั่งนี้นะครับ เตาปูน เลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่บางไผ่นะครับลงสถานีบางไผ่แล้วเราก็จะ ไปดูที่สถานีบางไผ่แล้วก็จะต่อไปที่สถานีท่าพระนะครับ รอรถไฟมากันนิดนึงนะครับรอรถไฟก่อน อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้เพิ่งไปเองนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมองเห็นสถานี BTS บางหว้านะครับ เราพาชมรอบๆดีกว่าเนาะ รอรถไฟชมก่อนรอบๆพี่ครับเปิดถึงกี่โมงนะครับ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
สระว่ายน้ำจุด
มีป้ายบอกด้วย
น้องเลยเฮ้ย
มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
โดยจะเปิดให้บริการที่สถานีหัวลำโพงเป็นสถานีหลัก ในเวลา
ฝั่งนี้คือทางลงนะครับทางลงชั้น จำหน่ายตั๋วนะครับจำหน่ายตั๋วกว้างมากเลย โอเครถไฟมาแล้วนะครับรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราไปแล้วนะครับ
เฮ้ไปหาเขาที่เวียดนามไปหาเขาที่เวียดนามมันนก เยอะโลไม้หลอย ใช่ใช่ใช่อาจารย์มาเร็วใช่ ก็มีคอนโดอยู่นูปีก็มีคอนโดอยู่นูตึกกลาง
โอเคครับ อยู่ใน
สบายสบาย
รถไฟนะครับ
นี่
สะอาดมากเลยรถไฟขบวนใหม่นะครับ
นี่ก็มันรถไฟไหมเดียว รถไฟใหม่ จริงก็แต่จะซื้อ
ขบวนใหม่นะครับรถไฟกลิ่นยังไหม้อยู่ยังใหม่อยู่ไม่ใช่ยังไหม้ยังใหม่อยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่สถานีบางหว้านะครับ BL 34บางหว้า
คุณแม่บายดีไหมคุณแม่บายดีไหมงั้น เอ๊ะคุณแม่น้องมันอยากจะไปเยี่ยมคุณแม่คุณพี่ซึ่งคุณน้องว่าเดี๋ยวตั้งตอนเช้าหรือตอนลื่นน้องจะไปหาค่ะไปเยี่ยมนะคะ
สถานีต่อไป สถานีบางไผ่
สะดวกแล้วสะดวกแล้วไม่มีอะไรแล้วค่ะ
Next station บางไผ่
มาเดี๋ยวนี้สะดวกแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนี่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราไปก่อนชมเมืองถ้าลงถ้าดูเซ็ตเนี่ยพอถึงโรงแรมเราไปอัปเดตลงไงถึงแต่เดี๋ยวคืนนี้ไปเราไปกินไหว้สักนิดหลังคนเดียวลาไปนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่สถานีบางไผ่นะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนลืมกดติดตามเพื่อนกันโกด้วยนะครับบ๊ายบาย
รถไฟนี้เขาเพิ่งเปิดไม้ถึงกา